สวัสดีค่ะเจอกันกับต้าอีกแล้วนะคะในช่อง Keetar Studio นะคะค่ะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใหม่นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Keetar Studio นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็จะมาพูดนะคะในส่วนของกลุ่มที่ยังคงตกค้างอยู่ในสถานะต่างๆนะคะเดี๋ยวคำถามแรกที่ต้าจะถามนะคะก็คือใครที่ยังคงตกค้างอยู่ในกลุ่มนะคะเราไม่ทิ้งกันอยู่บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานะสีเขียวสถานะสีเหลืองนะคะรวมไปถึงสถานะที่ยังคงค้างอยู่นะคะว่าท่านยังไม่ได้รับเงินนะคะสำหรับใครที่ยังคงค้างอยู่ยังไม่ได้รับเงินใดๆเลยนะคะ ให้ท่านนะคะรบกวนพี่ๆเพื่อนๆทั้งหลายนะคะที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะมาคอมเมนต์กันหน่อยนะคะว่าท่านยังไม่ได้รับเงินและท่านอยู่ในสถานะอะไรนะคะเพราะว่าจะสิ้นเดือนกรกฎาคมแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะเราก็ต้องมารอฟังนะคะอีกทีนึงว่าทางกระทรวงการคลังเขาจะมีวิธีการแก้ไขสำหรับกลุ่มที่ยังคงค้างอยู่ในสถานะนี้อย่างไรนะคะเพราะว่า สิ้นเดือนกรกฎาคมแล้วจนจะถึงเดือนสิงหาคมแล้วนะคะหลายๆท่านรอมาหลายเดือนแล้วด้วยซ้ำไปนะคะเข้าใจนะคะความรู้สึกว่าหลายๆท่านก็เดือดร้อนมากๆเลยนะคะแต่ว่าทางกระทรวงการคลังนะคะก็ยังไม่มีการแจ้งข่าวอะไรออกมาเลยมีแต่จะทำการ มีแต่ข่าวลือออกมาว่าจะทำการเพิ่มเงินให้อีกเดือนที่4เดือนที่5เดือนที่6นะคะซึ่งก็ไม่แจ้งออกมาว่ากลุ่มที่ยังคงค้างอยู่เนี่ยเขาจะทำการจ่ายให้กับกลุ่มที่ตกหล่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่ไปร้องทุกข์ร้องเรียนต่างๆเนี่ยให้ได้เงินให้ได้รับเงินวันไหนกันแน่นะคะแต่มีแต่ข่าวลือออกมานะคะมีข่าวลือออกมาว่าจะทำการจ่ายเงินเพิ่มนะคะเนื่องจากมีสถานการณ์ไวรัสเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะซึ่ง หลายๆท่านก็ได้สอบถามเข้ามาว่าข่าวลือนะคะหรือจริงกันแน่นะคะจะได้รับเงินจาก3เดือนเป็น6เดือนไหมนะคะจะเพิ่มจากเดือนที่3เป็นเดือนที่4หรือไม่นะคะคือหลายๆคนก็อยากจะให้เป็นอย่างที่ข่าวลือออกมานะคะคือตัวต้าเองก็อยากจะให้ทางรัฐบาลเขาจ่ายเงินเหมือนกันนะคะเพราะว่าจะได้ทำการช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนที่เดือดร้อนจากสถานการณ์ไวรัสโควิดนะคะแต่เราก็ต้องฟังด้วยว่าข่าวที่เขามาเนี่ยที่เขาแจ้งออกมาเนี่ยนายกพูดออกมาเนี่ยมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน นะคะซึ่งหากเกิดว่ามีความเป็นไปได้นะคะก็ดีใจนะคะที่ทางรัฐบาลนะคะจะทำการจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนเพิ่มขึ้นมาอีกเนื่องจากเกิดจากผลกระทบต่างๆไม่ว่าจะเป็นการที่ได้ออกจากงานโดนไล่ออกหรือ โดนให้ลาออกนะคะรวมถึงการตกงานต่างๆนะคะซึ่งไม่มีงานแล้วก็ไม่มีเงินใช้จ่ายในชีวิตประจำวันคือตกงานเราไม่ได้หยุดที่จะกินแต่ละคนก็กินนะคะครอบครัวก็บางคนก็ครอบครัวเล็กครอบครัวใหญ่นะคะก็เข้าใจความรู้สึกเข้าใจความเดือดร้อนของทุกๆท่านนะคะอยากให้พวกท่านนะคะฟัง จากรัฐบาล เพราะว่าการที่รัฐบาลเขาจะเพิ่มเงินหรือไม่เพิ่มเนี่ย คือเขาก็คาดการณ์นะคะคาดการณ์หากสถานการณ์ไวรัสโควิดดีขึ้นเขาก็จะไม่จ่ายแต่หากมันเลวร้ายคำว่าเลวร้ายเนี่ยมันก็จะเหมือนกับสถานการณ์ตอนแรกๆนะคะแต่ต้าเชื่อว่านะคะสถานการณ์ไวรัสโควิดเนี่ยมันจะไม่ค่อยเลวร้ายเท่าไหร่แล้วตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นนะคะซึ่งก็จริงอยู่ว่ามีการระบาดขึ้นมารอบที่2แต่มันก็ไม่ได้หนักหนามากจนทำให้ทางรัฐบาลจะมาจ่ายเงินอีกนะคะฉะนั้นแล้วนะคะท่านไม่ต้องรอดีกว่านะคะหากเกิดว่าท่านรอท่านก็จะเป็นทุกข์นะคะเดือดร้อนไปกันใหญ่กว่าเดิมนะคะ ไม่อยากจะให้ท่านหวังนะคะคือบางทีเราหวังนะคะเราก็ไม่รู้ว่าความหวังที่เรา ตั้งไว้เนี่ยมันจะได้รับจริงหรือเปล่าหากเราไม่ได้ดังที่เราหวังนะคะมันก็จะผิดหวังทำให้เราเป็นทุกข์ไปอีกนะคะฉะนั้นแล้วนะคะ ข่าวที่เขาลือออกมาว่าจะทำการจ่ายเงินเพิ่มเป็นเดือนที่4เดือนที่5เดือนที่6นะคะ ไม่ต้องเชื่อนะคะไม่ต้องเชื่อไม่มีแน่นอนนะคะ คือหากเกิดว่ามีก็เป็นกำไรของเราไปนะคะแต่อยากให้พวกท่านนะคะฟังไว้ก่อนเฉยๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้าก็มาถามไถ่ในส่วนของกลุ่มที่ยังไม่ได้รับเงินนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงินในส่วนของกลุ่มต่างๆเลยนะคะท่านก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์บอกกันได้นะคะและก็มาอัปเดตแล้วก็มาพูดคุยกันนะคะสำหรับใครที่มีคำถามหรือมีข้อข้องใจหรืออยากจะระบายก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะค่ะก็ในส่วนของเงินที่ท่านกำลังรอเดือนที่4เดือนที่5ที่6นะคะก็ไม่ต้องรอนะคะข่าวที่พูดออกมานะคะหลายๆช่องทางบางคนก็ฟันธงแน่นอนได้รับแน่นอนนะคะก็ไม่ต้องไปเชื่อนะคะให้ท่านฟังไว้เฉยๆหากเกิดว่าได้รับมันก็เป็นสิ่งที่ดีสำหรับ พี่น้องประชาชนที่จะได้รับเงินช่วยเหลือนะคะหากเกิดว่าเราไม่ได้รับแล้วเราตั้งความหวังไว้ว่าเราจะได้รับแล้วเราไม่ได้รับมันก็จะเกิดความทุกข์ใจนะคะเดือดร้อนกันไปอีกใหญ่นะคะฉะนั้นแล้วอันไหนที่เราพอจะทำมาหากินได้เราก็ทำต่อไปนะคะเข้าใจว่าถ้าเกิดว่าเราผ่านสถานการณ์นี้ไปได้เราก็จะต้องเป็นคนที่เข้มแข็งสู้ๆนะคะทุกคนนะคะค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ